ดีนะคะทุกๆคนวันนี้เราจะมาให้ หุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยเช้าช่องเก้าค่ะ หุ้นไทย เช้านี้นะคะ เช้านี้อย่าไปตลาดแล้วกันชอบไปตลาดอยู่นะคะ มาดูกันเอานะคะ เช้านี้วันที่ยี่สิบหกนะคะ นะคะเด่นของเขานะคะ เด่นค่ะ สิบบนนะคะ สายเจาะนะคะเจาะให้นะ ตามนี้เลยนะคะเจาะนะคะ เจาะเด่นนะคะตัวนี้เจาะรอง เจาะรองก็เลขศูนย์เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ หุ้นไทยค่ะ หุ้นไทยเช้านี้นะคะ ขอให้มานะคะตามนัด ตามสูตรนะคะตัวนี้ ตัวนี้สูตรค่ะ ตัวนี้เลขสูตรนะคะ เลขสูตรนะคะ สายลากสายลากก็ลากไปเลยวันนี้นะคะสองตัวก่อนเด่นเด่นสองตัว เด่นสองตัวนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ฟัน ฟันฟันแปดนะคะ ฟันแปดนะ นะคะมันเด่นไม่รู้จะเอาตัวไหนนะคะมันเด่นเด่นสามตัว เด่นสามตัวนะคะ สามตัวเลยอ่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นะคะ กลัวมันจะมาตัวนี้นะคะ นี่นะคะตัวรอง นี่รองอันนี้เด่นค่ะเด่นตัวนี้เด่น ตัวนี้เด่นนะคะตัวนี้ตัวรองค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นหวยสูตรนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ขอให้โดนนะคะเจาะเด่นๆตัวนี้นะคะ นะหุ้นไทยเช้านะคะ เรามาดูกันหลังหุ้นไทย ออกแล้วเราจะมาต่อให้นะคะ ตามกันต่อที่ เอ่อ ต่อไทยเที่ยงไทยบ่ายกันนะคะ เดี๋ยวรอให้ออกก่อนแล้วเราก็มาต่อนะคะ ตัวนี้ไทยเช้าค่ะ ตัวย่อเขาทอชอนะคะ ไทยเช้านะคะ ตามนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย